อ๋อท่านอารีโทษตั้งแต่
สกระบี่ครับ
ตั้งแต่ได้ ออกจากเลขาท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยไปอยู่กระทรวงเกษตร
กระบี่
เขตหนึ่งกระบี่นะฮะ ท่านอารีนะครับแต่ไม่ใช่ไกรนารา
ท่านภูวนาถครับ
ท่านภูนาถแล้วหมดแล้ว อารี
ชื่อโน้ตครับ
โน้ตโอ้เก่งมากจริงป่ะ
ใช่ครับ
ชื่อจริง
จำไม่ได้
ชื่อจริงอภิสิทธิ์ครับ
อภิสิทธิ์อ่า
ผู้ช่วยท่านดรพิรพันธ์พานุสุขครับ
เอ่ออภิสิทธิ์แล้วช่วงว่างจากเป็นนายกแล้วตอนนี้ทำอะไรเนี่ย
เป็นผู้ช่วยสสครับ
เออเป็นผู้ช่วย
ค่ะ ชัยภูมิเขตสาม
ชัยภูมิสุชนชาลีเครือใช่ไหม
ถูกต้องค่ะน้องสาว
น้องสาว
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วท่านไม่เล่นแล้วเลิกแล้ว ยังเล่นอยู่สุชน
อ๋อท่านสุชนเป็นที่ปรึกษาค่ะตอนนี้
ที่ปรึกษา
เลยค่ะ
เตย
น้ำฝนค่ะ
น้ำฝน
คุณเอค่ะ
เอ
คุณน้อยค่ะ
อ่า
คุณแขค่ะ
อ้าว
จุ๊บค่ะ
จุ๊บ
ขออนุญาตค่ะขอโทษที คุณกดค่ะ
กด
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคย